นั่นเดี๋ยวเรามาสร้างวงกลมบนโปรแกรม Sketchup กันนะครับเนี่ยนะ ปั๊บ นี่เห็นไหมครับ มันไม่กลมครับ เนี่ย มันไม่กลม เวลาเราไปตัด ซี เอ็น ซี แล้วมันจะ <laughs> เป็นเหลี่ยมออกมาแบบนี้เลยนะครับ วิธีการง่ายๆเลยครับ คลิกขวา Entity Info แล้วก็ใส่เลขตรงนี้เข้าไปครับ ในที่นี้ผมจะลองใส่สักหนึ่งร้อยนะครับ นี่ครับ กลมเรียบร้อยแล้วครับ จากนั้นจะไปตัดแบบไหนก็ได้ครับ แล้วแต่ครับ ถ้ายังกลมไม่พอนะครับ เพิ่มเลขไปเลยครับ อ่า ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูส่วนอื่นกันนะครับ สมมุตินะครับว่า อ่า ผมจะวาดงานแบบนี้ นี่ โอเค ทีนี้ผมลบทิ้งนะครับ นี่นะ ถ้า ถ้าแบบนี้มันจะไม่ได้นะครับ แบบนี้ก็จะไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้น เราจะต้องกำหนดตั้งแต่แรกนะครับ แบบนี้นะฮะ อ่า แล้วก็ค่อยๆทำไปนะครับ แบบนี้ก็ใส่ไปตั้งแต่นี้เลยครับ อ่า แล้วก็แบบนี้ นี่ แค่นี้เส้นของเราก็จะ smooth และบนโปรแกรม Sketchup นะครับ จากนั้นเราก็ Export ไปใช้ได้เลยนะครับ สั่งตัด ซี เอ็น ซี ก็แล้วแต่เลยนะครับ